ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บ้านห้วยระนะครับ อยู่บ้านโฮ่งครับ ตอนนี้ครับปองก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็มีขบวนนะครับบอกบั้งไฟด้านหน้าปองนี่ก็เป็นบั้งไฟนะครับ วันนี้จะมีการแข่งบั้งไฟงานบุญวัดบ้านห้วยละ ตอนนี้ก็เอาบั้งไฟมาครับมาวางไว้ที่เก๊าไม้ครับเนาะลบลบแดดนะครับ โอ้โหก็ได้ปองกันไป เอฟ ซี ทุกคนครับไปชมบั้งไฟนะครับบั้งไฟที่เปิ้นเอามาพิงไว้ที่เก๊าไม้ครับบั้งไฟที่เปิ้นเอามาพิงไว้เนาะบั้งไฟนะที่เปิ้นเอามานะครับ แข่งขันกันนะครับเนาะอันนี้เป็นบอกแข่งขันบอสเนาะครับแข่งแข่งขันนะครับกี่บอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกระบอกครับ <laughs> มาดูครับผมอ๋อมันเป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นชนวนเนาะ
ไปใส่ด้วย
ขออนุญาตพอได้ครับ <laughs> ได้ครับ
โอ้ โห
ขอพอนะครับอ๋อมีสายชนวนครับสายชนวนนะครับใส่ครับเนาะครับผมครับ
都那就黑了。
<laughs> ขอบคุณครับ คนก็เริ่มทยอยกันขึ้นมาแล้วครับเพราะมีในถังมีจิ้นเนี่ยเนาะนะครับจิ้นอบครับขออนุญาตครับจิ้นอบโอ้โหได้ครับโอ้ข้อท่าครับเนาะครับ ครับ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 เดี๋ยวปองไป เอฟ ซี ทุกคนครับนะแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขึ้นไปชมด้านบนครับนะครับครับอันนี้ด้านบนนี่เพื่อจะอันเอาบั้งไฟไปจุดกันบนนี่ครับนะเดี๋ยวปองก็จะขึ้นไปชมครับ ที่เปิ้นแปลงนั่งร้านไว้ครับ อันนี้คือนั่งร้านนะครับเนาะเปิ้นก็จะเอาบั้งไฟเนาะไปจุดตรงบนนะครับ มาจากหมู่บ้านเนี่ยครับ
บ้านต้นจันทร์ครับผม
ตุ้งหัวจ้างนะครับครับ หมู่บ้านเดียวกัน ผมมาจากห้วยไร่ครับ
อ๋อ
อยู่บ้านห้วยไร่ครับ <laughs> ตุ้งหัวจ้างพี่เนาะก็เป็นนะครับ หมู่บ้านเดียวกันเนาะครับ <laughs> อยู่ตุ้งหัวจ้างนะฮะมาจากที่ไหนครับผม
บ้านปวงครับ
บ้านปวงนะครับนะครับครับบั้งไฟจากบ้านปวงครับผมนะครับ สาวน้อยกลับมาเนาะนะวันนี้เตรียมบอกไฟมากี่บอกครับวันนี้ครับ
วันนี้ผมได้หมูห้าแปดบอร์ดครับผม
แปดบอกนะครับ
ครับแปดนะครับผม
ครับบอกไฟนักนะครับ ครับกระบอกนี้ก็เป็นกระบอกของตุ๊เคนะครับนะวัดห้วยไร่นะครับ อำเภอตุ้งหัวจางนะครับจังหวัดลำพูนครับ โอ้ ของตุ๊เคครับตุ๊เคระเบิด สุดยอดแล้วครับ บอกของตุ๊เคระเบิดแล้ว
เตรียมพร้อมเลย โอ้ย มาเลยมาเลย
บอกสุดท้ายครับ นะ ก่อนกลับบ้านครับบอกสุดท้ายครับ